อ่ะหมุนไป หมุนไปเรื่อยๆเฮ้ย scatter มาแล้วจังหวะนี้โอ้โห scatter เข้าว่ะเพื่อนๆโบนัสนะคะอ่ะมันจะให้เราเลือกใช่ไหมเพื่อนว่าเราจะเอากี่ free spin นะคะเราก็อ่ะเอาพอประมาณดูถ้าเราเลือกน้อยนะคะมันก็จะคูณเยอะถูกปะเพื่อนๆนะคะมันก็จะได้อ่ะจะได้หนักหน่อยนะ มันจะจ่ายแพงเพื่อนมาแล้วแต่ตัวนะคะเออสัญลักษณ์ของเขาราคาก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว อือหือไอ้บ้าเอ้ยปาเข้าไปสามแล้วโอ้โหมารอบนี้ big win เข้าไปดิ เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห big win เข้าไปก่อนเลยเพื่อนเอาดี mega win ตามมานะเพื่อนโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย โหสุดยอดเอ้าซุปเปอร์เข้าไปแล้วยังไงเฮ้ยก็มาดีก็มาดีเจ็ดร้อยนะเพื่อน super mega win นะคะโอ้โห ทุนสามร้อยบาทนะคะแต่มาขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะเพื่อน อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ มาเล่นเกมอ่า soccer กันนะคะอ่า soccer เส้าหลินนั่นเองนะคะเป็นเกมอ่าค่าย พี จี นะคะเพื่อนนะโอเคเนาะนะคะวันนี้นะคะเราก็อ่ามารีวิวกันคร่าวๆกันก่อนเลยนะคะเพื่อนว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเล่นเนาะนะคะมาไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะนี่นะคะค่ะอ่าในตัวเกมของเรานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะอ่า bet ของเขานะคะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะคะสูงสุดอยู่ที่เอ่อ ห้าพัน บาทนั้นเพื่อนนะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเลือก bet เล่นกันก่อนเลยดีกว่านะคะอ่ะ bet ต่ำๆกันก่อนเลยนะเพื่อนนะเท่าไหร่ดีนะ เออสองบาทไปอ่ะโอเคนะคะทุนของเรานะคะอยู่ที่สามร้อยบาทนะเพื่อนนะมาดูกันนะคะว่า จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะคะอ่าโอเคนะคะแต่บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะมาไปดูตารางอัตราจ่ายกันเขาก่อนเลยมาโอเครูปภาพนี้เลยนะคะอ่านี่นะคะค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะก็จะประมาณนี้เลยตัว Y นะคะ scatter นะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคนะคะก็จะตามนี้เลยนะคะตัวแพงนะคะก็อ่ามาก่อนเนาะนะคะอ่ะโอเคจะประมาณนี้เลยลองเข้ามาดูกันได้เลยนะคะนี่ก็คือ scatter ถ้ามาสามตัวเราก็ได้ free game นะเพื่อนโอเคจะเป็นประมาณนี้อืม free spin ของเรานะมันจะให้เราเลือกปะเออ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ มากสุดสิบสอง free spin นะเพื่อนนะลายเดิมพันของเขานะคะก็มียี่สิบห้าลายก็ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดู ลายของเขากันก่อนได้นะคะโอเคก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะคะอ่าอัตราจ่ายของเขาตารางอัตราจ่ายของเขาก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็สามารถเข้ามาดูเองได้เลยนะคะเพื่อนนะกดที่สามขีดนะคะแล้วก็จะมีรูปภาพนะเออจะเป็นรูปภูเขาปะนะโอเคก็มาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะนะคะโอ้โหวันนี้นะทุนสามร้อยนะเพื่อนนะมาดูกันนะคะว่าจะร้อนหรือจะล่วงนะเพื่อ นะคะเออจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะมาไปเซิร์ฟเซิร์ฟกันไปก่อนเลยนะสองบาทนะเพื่อนนะอืม เล่นยังไงจะได้เงินนะคะก็มาดูกันเนาะเพื่อนนะคะเออสำหรับใครนะที่สนใจนะคะอยากจะลองนะคะเกมนะเหมือนเราก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าไปเลยนะคะเราก็เล่นเว็บนี้มาค่อนข้างนานแล้วเนาะเพื่อนเนาะนะคะ เออนะคะเว็บนี้ก็เป็นเออเว็บตรงมั่นคงนะคะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะเราก็เล่นมานานพอสมควรแล้วเนาะนะคะก็อ่าถือว่าเล่นได้มากได้น้อยก็ถือว่าได้นะคะเออมาโอ้โหเอมานะ เออเป็นสองบาทนะโอ้โหดูดิแม่งตัวแพงว่ะ โอ้โห scatter สามบาทเออห้าบาทไป เออเล่นไล่ bet ไปเรื่อยเลยนะเพื่อนมาเราก็มาดูกันนะคะว่า scatter มันจะเข้าให้เราหรือเปล่า เออจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ scatter ของเรานะคะมันเข้ามาจะเป็นแบบไหนนะคะรูปแบบของมันนะคะก็มาดูกันเนาะนะคะเล่นจนให้เข้า scatter ไปเลยเพื่อน อือหือ เฮ้ยวายมาโอ้วายทำอะไรไม่ได้อะ เออยังไงห้าบาทโอ้โหมาดิสิบสองบาทเอาดี ก็ถือว่าคุ้มนะเพื่อนนะเล่น bet ห้าบาทได้มากกว่าห้าบาทก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ อ่ะหมุนไปเรื่อยๆ จะเข้าให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะวันนี้นะโอ้โหมาดีสิบหกบาทเออ อืม อืม ถ้าตัวแพงเข้ามานี่บอกเลยนะคะว่าจบโอ้โห scatter น่าเสียดายนะคะแม่งมาสองตัวเองอะถ้ามาสามตัวนี่โอ้โหบอกเลยนะเออยี่สิบบาทเอาดีมาอือหือ โอ้โห เอ้าเอาไหวไม่ได้หรอวะ อ่ะแต่อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้เรารีวิวคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวไปอ่านนะคะว่าเอออยากให้เล่นเกมอะไรเนาะนะคะเดี๋ยวเราก็มาเล่นให้ดูเด้อ โอ้โหอะไรวะเนี่ยได้หนึ่งบาท bet ห้าบาทได้หนึ่งบาทไอ้บ้าเอ้ย เออยังไงวะ อือหือ เออมา โอ้โหกดเร็วไปนิด เฮ้ยสิบหกบาท แปะยิ้มแปะยิ้ม อ่ะหมุนไปกันยาวๆเลยนะเพื่อน มันจะเข้าให้เราตอนไหนก็ไม่รู้นะแต่เราก็นั่งดูกันไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะเข้าให้ ตอนไหนเนาะนะคะมันจะบวกเท่าไหร่นะคะ เออทุนของเราสามร้อยนะคะได้นิดได้หน่อยก็เอานะคะอย่าโลภมากนะเพื่อนนะเออได้แล้วก็ควรเลิกนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยเล่นต่อไอ้ห่าเอ้ยเล่นไปเล่นมาหมด อือหือสามบาทไม่คุ้มว่ะ เล่นเบ็ดห้าบาทได้สามบาทแบบนี้ก็ไม่เอา อือหือ อะไรวะเนี่ย อ้าว สิบสองบาทก็มาดี เฮ้ย scatter ไอ้บ้าเอ้ยขาดตัวเดียวว่ะ โอ้โห มาแค่สองตัว จะบ้าตายนะ ขอแบบฟรีเกมแบบเข้าโหดๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆมีไหมมีไหม อือหือ เฮ้ย เอาดิ รอบนี้ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบแปดบาทเพื่อนๆ โอ้โห บ้าเอ้ย มาวายมา ยี่สิบบาท เอาไว้ก่อน อ่ะ หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆ เฮ้ย scatter มาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห scatter เข้าว่ะเพื่อนๆ โบนัสนะคะ อ่ะ มันจะให้เราเลือกใช่ไหมเพื่อนว่าเราจะเอากี่ free spin นะคะ เราก็อ่ะเอาพอประมาณดู ถ้าเราเลือกน้อยนะคะ มันก็จะคูณเยอะถูกปะเพื่อนๆนะคะ มันก็จะได้ อ่ะ มันจะได้หนักหน่อยนะ มันจะจ่ายแพงเพื่อนมันแล้วแต่ตัวนะคะ เออ สัญลักษณ์ของเขาราคาก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว อือหือ ไอ้บ้าเอ้ย ปาเข้าไปสามแล้ว โอ้โห มารอบนี้ big win เข้าไปดิ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห big win เข้าไปก่อนเลยเพื่อน เอาดี mega win ตามมานะเพื่อน โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย โห สุดยอด เอ้าซุปเปอร์เข้าไปแล้ว ยังไง เฮ้ย ก็มาดี ก็มาดี เจ็ดร้อยนะเพื่อน super mega win นะคะ โอ้โห ทุนสามร้อยบาทนะคะ แต่มาขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะเพื่อน เออ ได้แล้วก็ควรเลิกนะจ๊ะ ไม่ควรโลภมากนะคะอ่ะแต่สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ โอ้โห หก free spin ตรงนี้นะ มา เท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทอ่ะเพื่อนๆ แม่งสุดยอดเลยนะคะ โอ้โหนะอะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดการใดเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะอ่าถ้าคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกำไรเหนาะๆเลยเพื่อนๆได้แล้วก็อย่าลบมากนะคะกดเลิกนะจ๊ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่า สวัสดีจ้า
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วงมีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แล